BMW 428i GRAN COUPE M-SPORT นะครับผมคันนี้ในด้านข้างนะครับนี่เขาก็จะมี badge M Sport มาให้ด้วยนะครับผมนี่พอเปิดมานะครับสิ่งแรกที่สังเกตได้เลยนะครับผมนี่ตรงตัวกระจกนะครับเขาจะเป็น frameless window นะครับส่วนชุดเครื่องเสียงนะครับนี่คันนี้จะให้มาเป็นของ Harman Kardon ด้วยนะครับของดีเลย นี่เราก็สามารถเปิดได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไว้เผื่อท่านใดขับไปเที่ยวไปขึ้นเขานะครับเปิดรับอากาศถ่ายเทธรรมชาติเนี่ยก็สามารถเปิดตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับเขาจะให้มาเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับผมวิธีการเปิดก็ง่ายๆนะครับ เราแค่กดปุ่มไว้เลยเขาก็จะทำการเปิดอัตโนมัติให้แบบนี้เลยนะครับ สวัสดี FC ลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับหินอีกเช่นเคยจาก 1112 ออโต้วันนี้เราก็เรียกได้ว่าเป็นรถระดับผู้บริหารเลยนะครับผมตัวหายากเลยนะตัว rare จากค่าย BMW มานำเสนอทุกท่านกันนะครับผมกับเจ้า BMW 428i GRAN COUPE M-SPORT นะครับผมคันนี้ ต้องบอกเลยว่าซีรีส์ 4 ในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นกันนะครับจะเป็นตัว 2 ประตูนะแต่คันนี้เนี่ยจะได้มาเป็นเจ้า Gran Coupe นะครับซึ่งจะเป็นซีรีส์ 4 แบบ 4 ประตูนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นของหายากนะครับ คันนี้นะครับก็เป็นรถปี 2014.15 นะครับผมเลขไมล์ยังน้อยๆอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคร่าวๆกันเลยดีกว่านะครับคันนี้เนี่ยก็จะให้มาเป็น ไฟหน้า LED นะครับผมมาพร้อมไฟ Daytime Running Light สวยๆเลยนะครับด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 4 จุดด้วยกันมาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับคันนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วเลยนะครับผม นี่ล้อสวยๆเลยนะครับนี่ด้านข้างนะครับนี่เขาก็จะมี badge M Sport มาให้ด้วยนะครับผม นี่ส่วนกระจกข้างนะครับจะมาเป็นสี two-tone นะครับด้านบนจะมาเป็นสีเดียวกับตัวรถและด้านล่างก็จะตัดกับสีดำด้านนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวเส้นยาวๆแบบนี้สวยๆเลยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูภายในนะครับเรามาพูดถึงกุญแจกันก่อนเลยดีกว่านะครับคันนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็น smart key ด้วยนะครับจะเป็น keyless entry โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องกดรีโมทเลยนะครับผมเราแค่เอามือมาวางนะครับรถเนี่ยก็จะทำการปลดล็อกให้ท่านอัตโนมัติเลยนะครับผมนี่พอเปิดมานะครับสิ่งแรกที่สังเกตได้เลยนะครับผมนี่ตรงตัวกระจกนะครับเขาจะเป็น frameless window นะครับผม ซึ่งจะเป็นทรงแบบรถสปอร์ตเลยนะสไตล์ยุโรปสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับเขาจะมาเป็นแผงประตูวัสดุหนังจะเป็นสีแดงนะครับผมตัดกับสีดำส่วนแผงควบคุมเนี่ยก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้ทั้ง4บานเลยกระจกข้างปรับไฟฟ้าครับผมส่วนชุดเครื่องเสียงนะครับนี่คันนี้ก็จะให้มาเป็นของ Harman Kardon ด้วยนะครับของดีเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากแผงควบคุมด้านขวากันก่อนเลยนะครับผมโดยตรงนี้เนี่ยเราจะเป็นชุดแผงควบคุมสำหรับไฟนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟหรี่นะครับเราสามารถเปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาที่พวงมาลัยนะครับคันนี้ก็จะได้มาเป็นพวงมาลัย M Sport นะครับผมจะเป็นแบบ3ก้านนะพวงมาลัย Multi Function สามารถใช้ควบคุมระบบ Cruise Control ระบบ Entertainment นะครับเพิ่มเสียงลดเสียง หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนเกียร์นะครับผมคันนี้เขาจะมี Paddle Shift ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับสวยๆเลยนะพวงมาลัยสะอาดสะอ้าน มาต่อกันที่จอไมล์นะครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่130,000เท่านั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเทียบกับปีรถเนี่ยไม่เยอะเลยนะครับตรงหน้าจอเนี่ยเราก็สามารถเซตได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Entertainment นะครับวิทยุโทรศัพท์ระบบ Navigator หรือแม้กระทั่งข้อมูลรถนะครับผม นี่ข้อมูลรถเนี่ยเขาก็จะ มีบอกแบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถดูได้จากนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น วัดน้ำมันเครื่องนะครับผม ลมยางและระบบต่างๆนะครับเราสามารถเปิดดูได้จากตรงนี้เลยนะครับแถมนี้เขายังมีเป็นตัว Sport Display มาให้อีกด้วยนะครับผม ซึ่งตัว Sport Display เนี่ยเขาจะคำนวณให้เราแบบ Real Time เลยนะครับตามที่เราเหยียบเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเบิ้ลเล็กๆน้อยๆให้ทุกท่านดูกันนะครับว่าการคำนวณเขาเนี่ยคำนวณแบบไหน นี่เขาก็จะคำนวณแบบ Real Time แล้วเขาก็จะจุดตามที่เราเหยียบไว้ให้เลยนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ถ้าเราเป็นคนชอบดูข้อมูลชอบเก็บข้อมูลนะครับตรงนี้ดีมากเลยครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นวิทยุและระบบ Entertainment นะครับ นี่เราก็สามารถปรับได้เลยนะก็จะมีเป็นเลขนะครับเราก็สามารถใส่ช่องวิทยุที่เราต้องการได้มีช่องใส่แผ่นนะครับผม สวยๆเลย ต่อมาก็จะเป็นแผงควบคุมแอร์นะครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นแอร์ออโต้สามารถปรับได้อิสระซ้ายขวาได้นะครับ แอร์เย็นๆเลยนะครับคันนี้ฉ่ำๆเลย ส่วนต่อมาที่เกียร์นะครับนี่คันนี้เขาก็จะเป็น เกียร์สไตล์ BM นะครับผมนี่เขาก็จะเหมือนกันหมดนะเป็นรุ่นนี้และด้านข้างเนี่ยเขาจะมีปุ่มกดมาให้ด้วยนะครับ แต่เรามาเริ่มจากด้านล่างสุดก่อนเลยนะปุ่มนี้ก็จะเป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับผมรอบคันเราก็สามารถเปิดปิดได้เหมือนกัน ส่วนต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโหมดการขับขี่นะครับผม ซึ่งตัวล่างเนี่ยก็จะเป็นโหมด Eco หรือว่าโหมดประหยัดน้ำมันนั่นเอง ส่วนตัวบนนะครับก็จะเป็นสำหรับ Sport Mode นะครับหรือเรียกได้ว่าโหมดสมรรถนะ และปุ่มด้านบนสุดนะครับจะเป็นสำหรับ Traction Control นะครับผมเราก็สามารถเปิดปิดได้เลยนะส่วนต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็น แผงควบคุมจอคอนโซลกลางนะครับผมซึ่งจอเขาเนี่ยจะไม่ใช่ระบบทัชสกรีนนะครับเขาจะมีแผงควบคุมมาให้ตรงนี้เลย เราก็สามารถควบคุมได้จากตรงนี้เลยนะครับ นี่ส่วนตรงแผงควบคุมนะครับนี่เขาก็จะมีปุ่มให้เราเลือกเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมนูนะครับ ระบบ Media Entertainment นะครับหรือแม้กระทั่งระบบ Navigator นะครับนี่ซึ่งพอเราจิ้มไปเนี่ยเขาก็จะเปิดให้เราแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวคอนโซลต่อกันเลยดีกว่านะครับนี่คอนโซลนี้ก็สวยๆเลยนะครับผมไม่มีริ้วรอยไม่มีแตกเลยนะครับ สำหรับรถ10 ปีเนี่ยต้องบอกเลยว่าคอนโซลยังกริบอยู่เลยนะครับส่วนด้านบนนะครับผมด้านบนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมาเป็น แผงควบคุมระบบซันรูฟนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยก็จะเป็นซันรูฟไฟฟ้าด้วยนะครับผม นี่เราก็สามารถเปิดได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไว้เผื่อท่านใดขับไปเที่ยวไปขึ้นเขานะครับเปิดรับอากาศถ่ายเทธรรมชาติเนี่ยก็สามารถเปิดตัวนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับผมสามารถปรับได้ทั้งหมด 8 ทิศทางเลยนะครับ แถมตัวคนขับเนี่ยยังมีระบบ Memory Seat ให้ด้วยนะครับผมหรือว่าที่เรียกกันว่าระบบจำตำแหน่งเบาะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่เบาะหลังกันเลยดีกว่านะครับ นี่อย่างที่เห็นนะครับผมคันนี้ด้วยความที่ว่าเขาเป็นตัว Gran Coupe นะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นรถ 4 ประตู แต่จริงๆเนี่ยเขาเป็นรถแฮชแบ็กนะครับผม ซึ่งเบาะหลังเขาเนี่ยสามารถพับแบนราบมาได้แบบนี้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ โดยเบาะเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นอัตราส่วน 60-40 เดี๋ยวเรามาต่อที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก legroom กับ headroom กันก่อนเลย legroom เนี่ย ถือว่าเหลือค่อนข้างเยอะนะครับผมด้วยความที่ว่าใต้เบาะเนี่ยเราสามารถสอดขาเข้าไปได้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ legroom ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย ส่วน headroom นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมสูง 176 ในหัวก็คือว่ายังไม่โดนนะครับ ผมถือว่ายังนั่งสบายอยู่นะครับ ด้านหลังถือว่ากว้างโอเคครับ ผู้ใหญ่นั่ง2คนสบายๆไม่อึดอัดนะครับผม นี่เขาก็จะมี ที่วางแก้วมาให้นะครับผมจะมีสำหรับการควบคุมแอร์อยู่ตรงกลาง และด้านบนเนี่ยก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะครับ แถมเบาะหลังเขาเนี่ยยังมีการรองรับคาร์ซีทให้ด้วยนะครับผมเผื่อท่านใดมีลูกเล็กนะครับพาลูกเล็กไปเที่ยว ก็สามารถเชื่อมติดคาร์ซีทที่เบาะหลังได้เลย เดี๋ยวเรามาต่อที่ด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ โดยไฟท้ายเนี่ยเขาก็จะมาเป็นระบบ LED กึ่งฮาโลเจนนะครับผม นี่ก็จะเป็นเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับสไตล์ BM เลยนะ ด้านหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ เซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับผมนี่ก็จะเป็น badge 428i จะเป็นรุ่นของเขานะครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับตัว Gran Coupe เนี่ยเป็นของหายากแน่นอนนะครับผมไม่ค่อยมีให้เห็นกันนะ ส่วนคันนี้นะครับเขาจะให้มาเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับผมวิธีการเปิดก็ง่ายๆนะครับ เราแค่กดปุ่มไว้เลย เขาก็จะทำการเปิดอัตโนมัติให้แบบนี้เลยนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยถือว่ากว้างเลยนะครับผมกระเป๋าเดินทาง 4 ใบใหญ่ใส่ได้สบายๆเลยนะครับ นี่และด้วยความที่ว่าเขาเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับเบาะหลังเขาเนี่ยสามารถพับลงไปได้ ซึ่งถ้าเราไม่ได้มีคนนั่งหลังเนี่ยเราสามารถพับลงไปแล้วเพิ่มที่เก็บของได้ถือว่า เยอะมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการสรุปกันเลยดีกว่านะครับ กับเจ้า BMW 428i นะครับผม Gran Coupe M Sport นะครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถผลิตปี 2014 นะครับ จดทะเบียน 2015 นะครับผม เลขไมล์อยู่ที่130,000เท่านั้นนะครับ และราคาเนี่ยเราให้ราคาเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับผม ส่วนราคานะครับผมคันนี้เนี่ยถ้าออกป้ายแดงอยู่ที่3ล้าน7เลยนะครับผม พอเป็นราคามือสองเนี่ยราคาหายไปเกินครึ่งเลยนะครับผม ราคาคันนี้เราก็ตั้งไว้อยู่ที่ 1,158,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ต้องบอกเลยว่าราคานี้เนี่ยเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0924012222 เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมยินดีให้บริการ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ